อยากทำเป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย ซึ่งคิดมานานหลายปีแล้ว ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งอจน.ได้เข้ามาเหมือนสวรรค์มาโปรดแล้วล่ะลำโพเราจะได้ดำเนินการเกี่ยวกับน้ำเสียที่มีปัญหาเนี่ยเป็นประโยชน์ที่สุด ของประชาชนในตำบลลำโพครับ
ขอขอบคุณกระทรวงมหาดไทยที่ทำให้เรามีแหล่งเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ